คุณเป็นคนสำคัญ พฤติกรรมทุกอย่างที่เธอแสดงออกมานั้นมีเหตุผลทั้งสิ้น
ถ้างั้นนางาโตะกับโคอิซึมิล่ะ
สำหรับคนพวกนั้นเองก็เป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับตัวฉันค่ะ ไม่นึกเหมือนกันว่าคุณ Suzumiya จะทำการรวบรวมพวกเรามาอยู่ด้วยได้อย่างแม่นยำแบบนี้
งั้นคุณอาซาฮินะรู้ใช่ไหมครับว่าพวกนั้นเป็นใครกันน่ะ
ความลับของทางการค่ะ
แล้วจากนี้ไป Haruhi จะเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ความลับของทางการค่ะ
ถ้ามาจากอนาคตแล้วก็น่าจะรู้อะไรไม่ใช่เหรอครับ
ความลับของทางการค่ะ
จะว่าไปแล้วทำไมไม่บอก Haruhi ตรงๆไปเลยล่ะครับ
ความลับของทางการค่ะ ขอโทษนะคะ ตอนนี้ฉันไม่มีสิทธิ์ในการพูดนะคะ จะไม่เชื่อก็ได้ แต่ฉันอยากให้รู้เอาไว้ก่อนนะคะสำหรับคุณแล้ว
รู้สึกเหมือนเคยได้ยินประโยคแบบนี้จากใครบางคนมาเมื่อวันก่อนเอง
ขอโทษนะ อยู่ๆก็พูดเรื่องแบบนี้
เรื่องแบบนั้นไม่เป็นไรหรอกครับ ต่อจากมนุษย์ต่างดาวก็สาวข้ามกาลเวลาอย่างนั้นเหรอ ถ้ามีใครฟังเรื่องพวกนี้แล้วทำใจยอมเชื่อได้แบบสบายๆแล้วก็ช่วยติดต่อมาทีเถอะจะเปลี่ยนตัวให้เลย คุณอาซาฮินะครับ
คะ
พักเรื่องนี้ไว้ก่อนดีไหมครับ เรื่องจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยตอนนี้อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องนั้นแล้วเก็บไว้ก่อนดีกว่านะ
ค่ะ
แต่ว่าขอถามอะไรสักอย่างได้หรือเปล่าครับ
อะไรเหรอคะ
ช่วยบอกอายุจริงๆของคุณให้รู้ได้หรือเปล่าครับ
ความลับของทางการค่ะ
หลังจากนั้นอยู่ๆ Haruhi ก็โทรเข้ามือถือให้มารวมตัวกันก่อนในช่วงเที่ยง
ได้อะไรไหม
ไม่เลย
ออกหากันจริง ๆ หรือเปล่านะคงไม่ใช่เดินเอ้อระเหยกันเฉยๆหรอกนะมิโครุจัง
แล้วทางนั้นล่ะพบอะไรบ้างหรือเปล่าฮะ ระหว่างทางมื้อเที่ยงกัน Haruhi ก็บอกให้แบ่งกลุ่มกันใหม่อีกครั้ง
ได้ไม้เปล่าอีกแล้วนะครับ
เอ้ย มารวมตัวกันอีกครั้งตอน4 โมงเย็นคราวนี้ต้องหาอะไรให้พบบ้างแล้วนะ
หลังจากพูดจบแล้วคราวนี้ก็แยกกันไปทางเหนือกับทางใต้ซึ่งพวกเรารับผิดชอบทางใต้ เรื่องที่คุยกันครั้งก่อนเนี่ย
อะไรเหรอ
ชักรู้สึกว่าอยากจะเชื่อขึ้นมาบ้างนิดหน่อยแล้วล่ะ
เหรอ
ถ้าต้องฆ่าเวลาอยู่กับนางาโตะแล้วก็คงมีแค่ที่นี่ที่เดียวล่ะ เฮ้ยไม่ไหวเลย ว้า โอ้โทษครับ
คิดว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามกันฮะแต่บ้า
โอ้โห โทษทีพอดีเพิ่งตื่นเนี่ยเอ้ย
หาอะไรนะแต่งี่เง่าไม่เอาถ่านเลย
รวมพลกัน4 โมงใช่ไหมเนี่ย
รีบๆกลับมาได้แล้วภายใน30 วิเลยนะ
เอ้ย โอ้ย หลังจากนั้นยังต้องเหนื่อยอีกรอบนางาโตะที่อ่านหนังสือจนติดหนึบจนไม่ยอมเคลื่อนตัวไปไหนเลยต้องทำบัตรห้องสมุดให้ยืมหนังสือเล่มนั้นออกมาแถมยังต้องเมินโทรศัพท์จาก Haruhi ที่ยิงกระหน่ำเข้ามาด้วย
มาสายทำโทษ
ผลสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยได้แต่เสียเวลากับเงินไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วก็จบกิจกรรมสำหรับวันนี้ลง แต่ว่าก่อนจะแยกกันนั้นคุณอาซาฮินะน่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะที่รับฟังเรื่องของฉัน
เออเริ่มมากระซิบข้างหูแบบนี้ก็รู้สึกไม่เลวเหมือนกันแล้วนะ
วันเนี้ยนายไปทำอะไรมากันแน่
ว่าแต่เธอเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม
เจอเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างหรือเปล่าล่ะฮะ เอาเถอะพวกนั้นก็คงไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้เจอได้ง่ายๆภายในวันเดียวหรอกนะใช่ไหม
มาลืนเนี้ยเตรียมประชุมสำนึกผิดกันด้วยล่ะ
พูดจบแล้วเธอก็เดินจากไป เฮ้ย โกหกใช่ไหมเนี่ย เริ่มสัปดาห์ใหม่อากาศที่เริ่มร้อนขึ้นจนต้องหาอะไรมาโบกพัดตั้งแต่เช้า Haruhi ก็เดินเข้ามาห้องก่อนที่ออดเข้าเรียนเล็กน้อย
พัดให้ฉันด้วยสิ
พัดเอาเองสิ นี่นะ Suzumiya เธอรู้เรื่องนกสีฟ้าแห่งความสุขไหมเนี่ยฮะ
ทำไมมันทำไมเหรอ
เปล่าก็ไม่มีอะไรหรอกนะ
งั้นก็อย่าพูดขึ้นมาสิ
ตลอดวันนี้ทั้งวันตัวผมที่ต้องอาบรังสีมาคุจาก Haruhi ทางด้านหลังก็รีบเผ่นออกจากห้องเหมือนหนูที่รับรู้ภัยล่วงหน้าเพื่อลี้ภัยมาตึกชมรม เพราะมีคนอยากจะคุยด้วยนะ โคอิซุมิแกเองก็มีเรื่องของ Suzumiya ที่ต้องคุยกับฉันอยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช้คำว่าแกเองก็แบบเนี้ยแสดงว่าได้รับการทักทายจากอีกสองท่านเรียบร้อยแล้วสินะครับ
ใช่
แล้วทราบเรื่องถึงไหนแล้วครับ
ก็ประมาณว่า Suzumiya ไม่ใช่คนธรรมดานั่นแหละ
งั้นก็คุยกันง่ายแล้วล่ะครับ อย่างที่ว่ามาแล้วครับ
ก่อนอื่นก็ขอถามตัวจริงของแกก่อนเถอะ
ก็คือมนุษย์พลังจิตอย่างที่คาดเอาไว้นั่นแหละครับ เรียกแบบนั้นคงจะดีกว่านะครับ ที่จริงแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะย้ายโรงเรียนมาเร็วขนาดนี้ แต่ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปนะครับ พวกเราเองก็ไม่นึกเหมือนกันครับว่าทั้งสองคนนั้นจะยอมเข้าประชิด Suzumiya Haruhi ได้ง่ายๆแบบนี้ รายละเอียดนั้นคิดว่าคงจะมีโอกาสได้พูดคุยกันอีกครั้งละครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ ผมเองก็มีของที่อยากจะให้คุณได้เห็นด้วยครับตอนนี้ก็อธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ องค์กรที่ผมสังกัดอยู่นั้นยังมีมนุษย์พลังจิตคนอื่นอยู่ด้วยที่จริงแล้วโรงเรียนนี้ก็มีสายลับลอบเข้ามาอยู่หลายคนแล้วครับ ซึ่งพวกเรานั้นได้ทำการจับตาดูคุณ Suzumiya มาตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อนแล้วล่ะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่3 ปีก่อนตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบางอย่างซึ่งตัวผมเองก็เกิดพลังพิเศษขึ้นมาภายในตัวตอนช่วงเวลานั้นเช่นกันครับ
ช่วง3 ปีก่อนกับ Haruhi เกี่ยวข้องกันยังไง
ความจริงแล้วโลกแห่งนี้อาจจะเป็นโลกความฝันที่ใครบางคนสร้างขึ้นก็เป็นได้ครับ นั่นคือแนวคิดของคนระดับสูงภายในองค์กรนะครับซึ่งในเมื่อมันเป็นความฝันแล้วใครคนนั้นก็ได้สร้างโลกแห่งนี้ซึ่งพวกเราเชื่อว่าเป็นโลกแห่งความจริงขึ้นมาและสามารถเปลี่ยนแปลงมาได้อย่างง่ายดายและพวกเราได้ทราบถึงตัวตนของใครคนนั้นแล้วล่ะครับ
จะบอกว่าเป็น Haruhi เหรอ
มนุษย์เราจะเรียกใครก็ตามที่สามารถทำเช่นนั้นได้ว่าพระเจ้ายังไงล่ะครับ
เธอกลายเป็นพระเจ้าไปซะแล้วนะ Haruhi
ลองนึกดูสิครับ มนุษย์พลังจิตอย่างพวกเรา คนอย่างอาซาฮินะมิคุรุและนางาโตะยูคิ กลับปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกันในที่เดียวกันด้วยความบังเอิญอย่างนั้นเหรอครับ นั่นก็เพราะคุณ Suzumiya ต้องการเช่นนั้นยังไงล่ะครับ บางทีแล้วคงจะเป็นช่วงเมื่อ3 ปีก่อน
จะบอกว่า Haruhi ได้สร้างโลกขึ้นใหม่เมื่อ3 ปีก่อนอย่างนั้นเหรอ
แทนที่จะบอกว่าสร้างโลกขึ้นใหม่แล้วใช้คำว่าโลกเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อ3 ปีก่อนน่าจะเหมาะสมกว่านะครับแต่ว่านั่นก็เป็นเพียงทฤษฎีของพวกเราเท่านั้นแหละครับ
ช่างเถอะ แล้วพวกแกคิดจะทำอะไรกับ Haruhi กันน่ะ
ทำการป้องกันไม่ให้พระเจ้าเกิดความไม่พอใจจนอยากทำลายโลกนี้และสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมดยังไงล่ะครับ ตัวของผมเองก็ยังรู้สึกรักโลกใบนี้อยู่ไม่น้อยนะครับ
แล้วทำไมไม่ขอ Haruhi ไปตรงๆเลยเล่า
ภายในองค์กรเองก็มีคนที่เสนอให้ทำแบบนั้นเช่นกันล่ะครับ รวมทั้งกลุ่มหัวรุนแรงที่คิดจะใช้กำลังเข้าแก้ปัญหาด้วยนะครับแต่ว่าเสียงส่วนมากยังคงเห็นว่าไม่ควรทำการโดยวู่วามทำให้แนวคิดเหล่านั้นตกไปครับตัวเธอยังไม่ทราบถึงความสามารถของตนเอง ถ้าเช่นนั้นก็ควรจะปล่อยให้เธอใช้ชีวิตอย่างสงบสุขต่อไปโดยที่ไม่รับรู้ถึงเรื่องนั้นน่าจะดีกว่านะครับ
มือไม่พายก็ไม่ควรเอาเท้าไปราน้ำสินะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ
คนที่ฝันกลางวันอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่พวกแกหรอกเหรอ
<laughs> ครับเรื่องนั้นก็มีความเป็นไปได้เช่นกันแต่ว่าพวกเราในตอนนี้ก็ได้แต่ดำเนินการโดยลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายให้ได้มากที่สุดนะครับ
งั้นเพื่อเป็นการทดสอบบอกว่าเป็นมนุษย์พลังจิตสินะลองแสดงพลังให้ดูหน่อยสิ แล้วฉันจะยอมเชื่อคำพูดของแกก็ได้อย่างเช่น ทำให้กาแฟเนี่ยกลับมาร้อนเหมือนเดิมน่ะ
มันไม่ใช่พลังที่ทำความเข้าใจง่ายๆแบบนั้นนะครับ นอกจากนี้ยามปกติแล้วผมก็ไม่มีพลังอะไรเป็นพิเศษผมจะเริ่มใช้พลังได้นั้นก็ต่อเมื่อเงื่อนไขต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับอย่างที่กล่าวไว้ตอนแรกอีกไม่นานคงจะมีโอกาสได้แสดงให้เห็นแล้วครับ ขอโทษนะครับที่ทำให้เสียเวลาฟังนานน่ะ วันนี้ผมคงต้องขอตัวก่อนละครับ
เฮ้ย
อ๋อจริงสิครับ
อะ
ปริศนาใหญ่ที่สุดก็คือตัวคุณละครับหลังจากเสียมารยาทตรวจสอบเรื่องของคุณเกือบทั้งหมดมาแล้วเนี่ย ผมรับประกันได้เลยครับ ว่าคุณเน่ะ เป็นคนธรรมดาแน่ๆเลย
ฮะ ว้าขอประทานโทษครับ ไม่เห็นต้องทำตามคำสั่งของ Haruhi ขนาดนั้นเลยนี่นา ผลสุดท้ายแล้ววันนั้น Haruhi ก็ไม่ได้มาที่ห้องชมรมเลย
なぞなぞみたいに地球儀を解き明かしたら、みんなでどこまでも行けるね。時間の果てまでビーワープでディープなこの想いは何もかもを巻き込んだ想像で。
遊ぼう。ある晴れた日のこと、魔法以上の愉快が限りなく降り注ぐ。不可能じゃないわ。明日また会う時、笑いながらハミング、嬉しさを集めよう。簡単なんだよこんなの、追いかけてね、捕まえてみて。大きな夢、夢好きでしょ。
ตอนต่อไป วันเบาๆของ Suzumiya Haruhi 4ดูนะ